โอกาสทองของการบินไทยจากดวงเมือง ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และทักษาจรเดิม กำเนิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ลัคนาสถิตราศีเมษ ทักษาเดิมภูมิอาทิตย์หนึ่ง เมืองอายุย่าง สองร้อยสามสิบเก้า ปี ตกภูมิพุธสี่ พระราหูแปด เป็นสีจร พระราหูแปดกำลังเดินตามเข็มนาฬิกาอยู่ในราศีมิถุน จะย้ายเข้าไปเดินในราศีพฤษภ ตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่หมอสมัครเล่นตอนนี้ ขอพักการเขียนถึงผลของพระเสาร์จรเจ็ดที่เข้าไปเดินในราศีมังกร ต่อท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุม ซึ่งเป็นราศีสุดท้าย ที่ยังไม่ได้ทำนายไว้ก่อน เพื่อที่จะเขียนเกณฑ์ทางโหรสำคัญที่ปรากฏเป็นลางในเมือง ส่งสัญญาณไปยังพนักงานบริษัทการบินไทยทั้งหลาย ที่กำลังไม่แน่ใจในอนาคตของสายการบินแห่งชาติอยู่ในขณะนี้ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้เขียนเคยให้สัมภาษณ์หลายสื่อค่อนข้างจะมั่นใจว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเหตุการณ์ที่ต้องจับตา คือตั้งแต่วันเกิดดวงเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราน่าจะได้เห็นเค้าลางการเกิดของสนามบินแห่งใหม่ ซึ่งขณะนี้ก็ทราบกันแล้วว่าจะก่อสร้างสนามบินที่นครปฐม อันจะเป็นการพัฒนาการบินของประเทศอีกครั้งใหญ่ แถมด้วยการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา รถไฟความเร็วสูง เชื่อมต่อสามสนามบิน ทั้งนี้เพราะมุมของดาวจรที่ทำกับเมือง ทักษาจรของเมืองใกล้เคียงกับเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนิน ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารผู้โดยสาร สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อันเป็นการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงใหญ่ เกี่ยวกับกิจการด้านการบินของประเทศ ไปจากเดิมที่เคยมีแต่สนามบินดอนเมืองเป็นหลัก ผู้เขียนขอย้ำเหตุการณ์ในอดีต ถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่เริ่มต้นได้สนามบินสุวรรณภูมิ อันเป็นหนึ่งในกิจการสำคัญทางอากาศของประเทศ เพื่อส่งสัญญาณไปยัง พนักงานบริษัทการบินไทยทั้งหลาย ที่กิจการกำลังเกิดปัญหา จนขวัญและกำลังใจอาจจะตกต่ำ โดยขอจับอาการทางดวงเมือง ทักษาเมืองขณะนี้ เปรียบเทียบกับคราววางศิลาฤกษ์สนามบินสุวรรณภูมิ ว่าลีลาของวาระดาวจรของเมืองขณะนี้ สามารถสะท้อนภาพรวมไปถึง บริษัทการบินไทย ที่เป็นสายการบินของชาติด้วย คือ หนึ่ง ทางโหรผู้เขียนใช้พระราหูแปด ดาวธาตุลมใหญ่ อธิกธาตุ เป็นตัวแทน กิจการทางอากาศสำคัญของประเทศ ซึ่งหากเทียบชั้นแล้ว บริษัทการบินไทยก็อยู่ในความหมายสำคัญด้วย เพราะคือสายการบินแห่งชาติ คล้ายสนามบินสุวรรณภูมิ ที่เป็นสนามบินหลักของชาติ ในระดับเดียวกัน สอง ขณะวางศิลาฤกษ์สนามบินสุวรรณภูมินั้น พระราหูจรแปด เดินอยู่ในราศีมิถุน เกือบเกือบจะย้ายเข้าราศีพฤษภ พระราหูจรแปด เดินตามเข็มนาฬิกา เหมือนในขณะนี้ที่บริษัทการบินไทยกำลังเกิดปัญหา และต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน พระราหูจรเดินอยู่ในราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพที่สามดวงเมืองให้คุณงามความดีตามโฉลก พระภูบาลให้สถานยศเงินทอง คราวนั้นสนามบินสุวรรณภูมิที่เกิดยากนักหนา ว่ากันว่าขนาดมีเพื่อนบ้านบางประเทศ คอยเตะขาสกัดไม่ให้เกิด และผู้เขียนขณะที่เริ่มทำข่าวครั้งแรก ก็ยังอยู่ในขบวนการคัดค้านการสร้างสนามบินแห่งนี้ด้วย ทำให้การก่อสร้างล่าช้า ต้นทุนแพงขึ้นอีกอักโข แต่ในที่สุดก็ฝ่าด่านวางศิลาฤกษ์จนได้ มาคราวนี้ผู้เขียนจึงเชื่อว่า ไม่ว่าผลของการพิจารณาแก้ไขปัญหาของบริษัทการบินไทย จะออกมามุมไหน ผลดีย่อมจะเกิดกับบริษัทการบินไทยโดยรวม สาม เมื่อวางศิลาฤกษ์สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พระราหูจรก็ย้ายจากราศีมิถุน เข้าราศีพฤษภ เป็นราหูค้นทรัพย์ดวงเมือง ที่ต้องใช้เงินลงทุนอีกส่วนหนึ่งแพงขึ้น ก็คงเพราะสร้างช้า มาคราวนี้ พระราหูจรจะเริ่มเข้าไปเดินในราศีพฤษภ ค้นทรัพย์ดวงเมือง ตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป และจะอยู่ที่นี่ไปจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเชื่อว่ารัฐคงต้องใช้เงินไม่น้อย ในอันจะแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทย สี่ ในระหว่างการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ ก็ไม่ใช่จะง่าย ผู้เขียนที่ทำข่าวอยู่แถวกระทรวงคมนาคมนั้น จำได้เลยว่ามีข่าวไม่ดีหลุดออกมาให้ตามกันบ่อย เช่น เรื่องถมทราย แต่ในที่สุด สนามบินสุวรรณภูมิก็เกิดขึ้นจนได้ เชกเช่นแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทย ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน อนุมัติมาอย่างไร ก็เกรงว่าไม่น่าจะง่าย แต่ผู้เขียนมีเคล็ดทางโหรสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา และพนักงานบริษัทการบินไทยมาฝากดังนี้ ห้า ย้อนกลับไปหลังวางศิลาฤกษ์สนามบินสุวรรณภูมิไม่นาน ในทางทักษาเมืองก็เริ่มตกภูมิพุธ ส่งผลให้พระราหู ซึ่งหนึ่งในความหมายเป็นตัวแทนกิจการการบินเป็นสี สิริมงคลของเมืองตามหลักทักษา เอื้อต่อการเกิดของสนามบินสุวรรณภูมิ ในระยะเริ่มต้นหนึ่งปี มาคราวนี้ที่การบินไทยกำลังมีปัญหา พระราหูกำลังเป็นสี สิริมงคลจร ระหว่างวันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอื้อต่อการแก้ไขปัญหา ปัญหาของบริษัทการบินไทยยิ่งนัก เป็นตามลิลิตทักษาพยากรณ์ที่เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีนิพนธ์ไว้ คือ พฤหัสเสาราหู ทั้งสามหมู่มาเป็นสี ต้องลักจันทร์สังคี ปวัตติสามีอาราม บริบูรณ์ปริขาร ชัยทานก็เหลือหลาม ขึ้นชื่อระบือนาม วรศักดิ์สังฆรา แม้นจวบพระเคราะห์ใด ทวะเว้นไว้แต่ตัวกา กล่าวคุณอุดมหา มหิทธิโชคในปางปี แปลความหมายง่ายๆ จากลิลิตนี้คือ ปีไหนที่คนรวมทั้งเมือง เมื่อพฤหัสบดี หรือพระเสาร์ หรือพระราหูเป็นสีจร ตามหลักทักษาแล้ว หากไปถูกพระเคราะห์ใด ก็จะมีปรากฏการณ์เหมือนกับ พระเจ้าคณะที่ท่านอยู่มานาน ลุกขึ้นปรับปรุงคณะของท่าน ผลคือเงินบริจาคก็ไหลมาเทมา และท่านได้เป็นพระราชาคณะ หรือถ้าฟื้นชะตาเดิมสูง ก็เป็นพระสังฆราชไปเลย มาคราวนี้ที่ทักษาจรของเมืองพระราหูจรแปด ตัวแทนกิจการการบินของชาติ กำลังเป็นสีจรอยู่โดยตัวเอง กิจการที่อยู่ในข่ายราหู รวมทั้งหนึ่งในนั้นคือบริษัทการบินไทย จึงมีหน้าที่ต้องลุกขึ้นมา ต้องปฏิวัติตัวเอง องค์กรใหญ่โต เพื่อจะกลับมายิ่งใหญ่ในโอกาสต่อไป เหมือนกับการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ ที่ต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคมากมาย จนถึงวันนี้ก็ยังไม่สมใจนัก แต่ผลคือ ไทยมีสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ เกณฑ์สำคัญอีกหนึ่งข้อคือ แม้ตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ราหูจรจะค้นทรัพย์ดวงเมือง แต่ก็ทับพระอังคารดวงเดิมสาม ตามตำราบอก เหมาะที่จะกินบุญเก่า หรือเอาสมบัติเก่า กรณีนี้คือชื่อเสียงฝีมือ กิจการของบริษัทการบินไทย มาต่อยอด ให้กิจการขยายตามโฉลก ราหูสุรินยักษ์ จรทักพระอังคาร สินทรัพย์ปุราณนาน จะขจัดขจายศูนย์ ด้วยเกณฑ์ต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ หากจะมีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่ ไม่ว่าจะโดยวิธีใด แม้จะไม่ง่าย ใช้เวลาและเจ็บปวดบ้าง แต่ผู้เขียนก็เชื่อว่า สิ่งดีๆคอยอยู่ รวมทั้งความเป็นสายการบินแห่งชาติด้วย แต่หากคิดทำอะไรเหมือนเดิม จะเป็นการทิ้งโอกาสดีๆ ที่คอยอยู่ในอนาคตอย่างน่าเสียดาย และคราวนี้สำหรับการบินไทย โอกาสไม่ใช่จะผ่านเลยไปเฉยๆ เพราะจริงๆแล้ว องค์กรกำลังถูกมฤตยูไล่ล่าอย่างเข้มข้น เหมือนองคาพยพอื่นในเมืองและโลก จึงหากไม่ชิงเปลี่ยนแปลง จะถูกเปลี่ยน หรือหากฝืนได้ ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวด